ค่ะ วันนี้น้องเหนือสมุทรจะพามาที่ไหนครับ พามาซื้อของเล่นอีกแล้วที่วิทยาพันธ์นะคะ เดี๋ยวจะพาเพื่อนๆเข้าไปดูกันเลยว่าน้องเหนือจะซื้ออะไรวันนี้น้องเหนือบอกอยากได้อะไรนะป๊อปปี้โชว์เหรอ
ใช่
ไปเลยครับไปเลย น้องเหนือกำลังจะพาเข้ามาเลือกนะคะ ไม่รู้ว่าน้องเหนือจะได้อะไรวันนี้ มาซื้อแต่ของเล่นบ่อยมากเลย โอ้โห ของเล่นเต็มเลย วันนี้ให้1ชิ้นนะคะ เลือกเอานะ จะเอาอะไร ให้แค่1ชิ้นนะครับ โอ้ของเล่นเต็มเลยค่ะ วันนี้มาของเล่นเต็มเลย รอบที่แล้วมาของเล่นไม่มีเยอะขนาดนี้เลย
โอ้โหอันนี้ก็มีด้วย
อันไหน
เนี่ย การข้างล่างเป็นถุงเงินได้
มันเป็นตัวอะไรเนี่ยลูก ไม่เอาประกอบแบบนี้นะคะ ไม่เอาแบบนี้
พอแล้วเหรอ
อ้าวตัวอะไรนี่แม่จ๋าเพิ่งเคยเห็นนี่น้องเหนือน้องเหนือ ไดโนเสาร์เหรอ ตัวอะไร ตัวอะไรเนี่ย มาไปดูป๊อปปี้โชว์ มีไหมเนาะ
อันนี้เหมือนน้องบีมเลย
อันไหน
เนี่ย
ไดโนเสาร์เหรอ
ใช่เหมือนน้องบีมอ่ะ
มันมีเสียงไหมครับนี่ ไม่เอาหรอกไม่ มานี่มานี่
เนี่ย
อะไรนี่ลูกเครื่องมือช่าง เครื่องมือช่างก็มีแล้วอ่ะไปเลือกเอาเลยค่ะเดินไปลูก ได้อะไรเนาะวันนี้เนาะอันนี้จะเป็นโซน รถนะคะมีรถ ทุกอย่างเลย
อันนี้รถอะไรเนี่ย
รอบที่แล้วน้องเหนือก็ได้รถดับเพลิงไป ลูกได้แล้วไงลูกรถดับเพลิงเนี่ย วันนี้น้องเหนือบอกอยากได้ป๊อปปี้โชว์ ไม่รู้ว่ามันจะมีไหมโอ้โหของเล่นเต็มเลย
อืม เนี่ย โอ้ยอย่างเท่เลย
รถอะไรนะ
ไอ้ตัว นี่นี่นี่
อะไรคะ
โอ้ยรถเท่เลย รถไถนาได้
ไม่ชอบ ไปไหนอีก ค่ะอ่ะโอเคโอเคเลือกอะไรเร็วๆเลยค่ะ เร็วๆเลย เอาไหนคะ เอาไหนลูก
มี
แล้ว
รถอะไร
นี่ไงลูกก็ได้แล้ว
แต่อันนี้เชียงใหม่น้องบีม
อันไหนมีแล้วค่ะอะไรที่มีแล้วไม่เอาออนที่ยังไม่มี
ตรงนี้มันยังไม่มีชื่อรถเล็กเลย
อันนี้ไม่เอาแล้วค่ะ
เอามันสวยดีนะตรงนี้อ่ะ
สวยเหรอ
เนี่ยอันนี้มันเขาชอบ
เลือกได้ยังเนาะเลือกเยอะจังเลยได้ไหมเนาะวันนี้เนาะ ปาได้อะไรอ่ะ
อันนู้นอ่ะ
อะไร จะเอาแบบนี้เหรอ โอ้ยเหมือนสมุดบอกว่าอยากได้นะ
ใช่
มันเป็นยังไงนี่
ไดโนเสาร์
ไดโนเสาร์อ่ะ ตัวเล็กนะลูก ตัวเล็กนะ
เฮ้ยตาม
มันเป็นยังไงเนี่ย แม่บอกแก
เอาตัวใหญ่ไหม
เฮ้ยจะเอาตัวนี้เหรอ
อุ้ยตัวนี้มีเสียงมั้ย
เออตัวนี้ก็ได้นี่แม่จ๋าว่าตัวนี้ก็ได้นี่
ใช่ตัวนี้สวย สวยกว่า
เอาเลือกมันมีหลายสีดิ
อันนี้
เอาสีนี้เหรอ
เอาสีนั้นเหรอคะ
ใช่เสียงนี้
โอ้โอ้โอ้เดี๋ยวนะคะ อึบชึอ่ะ
นี่
เอาสีนั้นเหรอ
ใช่มันสวยดี
ไหนยกให้เพื่อนดูหน่อยค่ะ โอ้โห มันมีเสียงไหมนะป๊าป๊า
ผิดด้าน
มี
ไม่มี
นี่อ่ะ
อ่ะยกหันหน้ามาให้ป๊าป๊าโอ้มีเสียงก็ต้องให้ซื้อถ่านด้วยใช่ไหม
มี
ต้องใช้ถ่านอ่ะ
โอ้โหอ่ะถือดีๆค่ะถือดีๆลาเพื่อนๆก่อนนะสำหรับคลิปนี้น้องเหนือสมุทรต้องลาไปก่อนนะคะ วันนี้น้องเหนือก็ได้ไดโนเสาร์
นี่ไงมัน
นะคะ
นี่ไง
นี
จะไป่ต่อสู้กับโซลาเนี่ย
เดี๋ยวกลับบ้านไปจะรีวิวให้ดูนะคะ
นี่ ดู อันนี้มันจะอันนี้กับอันนี้ค่ะ